สำหรับใครนะครับที่อยากจะทำแหนบหรือว่าทำเพลาลอยเกี่ยวกับรถสี่คูณสี่ต้องดูสองคันนี้แหละฮะคันนี้นะครับลูกค้าต้องการเอาไปเรียกว่าไปแบกนะฮะแล้วก็คันนี้เราจะส่งออกเรียกว่าส่งออกนอกนะส่งออกพม่าเลยคันนี้อ่าลูกค้าต้องทำไปลุยหนักๆแบกเน้นๆนี่ดูนะฮะเป็นการทำแหนบแล้วก็เสริมเพลาลอยด้วยนะฮะแหนบเนี่ยเราใช้แหนบก็เรียกว่าเป็นแหนบชุดเฉพาะของตัวสี่คูณสี่นะฮะแล้วก็เสริมด้วยแหนบสิบหกมิลเข้าไปอีกทีนะครับอีกฝั่งละสามแผ่นแล้วก็โช้คจะเป็นโช้คแกนใหญ่นะครับสำหรับตัวสายแบกสายบรรทุกเลยแหนบก็จะเป็นการดัดเฉพาะของสี่คูณสี่นะครับจะดัดเป็นตัว C คว่ำลงช่วยในเรื่องของการแบกการรับน้ำหนักแล้วก็ความนุ่มนวลในการขับขี่ด้วยนะครับต่อมาเนี่ยก็จะเป็นเรื่องเพลานะครับเพลาเขาเรียกว่าเป็นเพลาตรงรุ่น เอ บี เอส สี่คูณสี่นะฮะแล้วก็เบรกมือเขาเรียกว่าเบรกมือเนี่ยอันนี้ก็มีความหนึบนะครับใช้งานได้ดีนะครับแล้วก็ เอ บี เอส ขอบอกเลยว่าใช้งานได้เนี่ยเหมือนเดิมเป๊ะๆแล้วอีกอย่างนะฮะเรื่องของ Diff Lock เรื่องของ โฟร์ Wheel ก็ยังคงใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมเหมือนกับที่ออกจากโชว์รูมเป๊ะๆเลยฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมั่นใจได้เลยนะครับหายห่วงได้เลยว่าเปลี่ยนเพลาลอยแล้ว diff lock จะใช้ได้ไหม สี่คูณสี่ โฟร์ Wheel มันจะขับได้เหมือนเดิมไหมใช้งานได้เลยครับไม่ต้องกังวลครับผมของเราเป็นตัวที่ตรงรุ่นและเสถียรที่สุดแล้วนะครับล้อตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นล้อขอบสิบหกนะครับอ่าเป็นแม็กเลยเราให้เป็นล้อแม็กเลยขอบสิบหกยางเนี่ยก็จะเป็นยางแม็กซิสนะครับเขาเรียกว่าเป็นยางบรรทุกแล้วก็เป็นยางเขาเรียกว่ากึ่งลุยด้วยอ่าตัวนี้จะเป็นผ้าใบหนาพิเศษนะครับหนาสิบชั้นเหมาะกับสายลุยแล้วก็สายบรรทุกด้วยเลยนะครับรับน้ำหนักได้นะยางตัวนี้ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจที่จะทำรถสี่คูณสี่นะฮะว่าจะเอาไปขึ้นเขาลงห้วยเข้าทางลูกรังแบกหนักอะไรพวกนี้ติดต่อเราได้เลยครับแล้วก็อีกอย่างนะครับสำหรับใครที่สนใจจะออกรถช่วงล่างแบบนี้เลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นหัวเดี่ยวตัวเตี้ยหรือว่าจะเป็นยกสูงเนี่ยติดต่อมาที่เราได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ สอง หนึ่ง เก้า เจ็ด ห้า นะครับโปรเนี่ยมีโปรโมชั่นเด็ดนะฮะสำหรับปีนี้ออกรถกับโปรเนี่ยลดไปเลยนะครับ ห้าพัน บาทอย่าลืมนะครับคิดถึงรถคิดถึงช่วงล่างคิดถึงโปรบรรทุกหนักครับสวัสดีครับ